น้องทันทำอะไร
น้ำ
อะไรนะ
กินน้ำ
กินน้ำเหรอน่ะ เอ้า กินน้ำทำไมต้องกินใบหญ้าเบอร์ใบนั่นน่ะ ไม่ใช่น้ำแล้วน่ะ
อืมนั่นเป็น
อะไรนะ อืม อะไรเล่นอะไรน่ะ เล่นอะไร เออทำเหมือนคนบ้าเลยอ่ะ ดูสิ รอไหมดูสิ รอดิ รอไหม โอ้ยน้องทันขี้เหร่มากเลย แขนไปทำอะไรมานะแขนอะ ฮะ แขนน้องทันไปสักลายอะไรมา
ไม่ใช่เนี่ย
สักอะไรอะ
ไหน
นี่ไง
ไหน
สักลายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กดไหนไหนกดไหนไหน เออกินไหน
มันไม่มีหรอก มันไม่เห็นหรอก ต้องอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นเนี่ย ต้องเห็นข้างหลังไง น้องทันจะเป็นอะไรน่ะ จะเป็นอะไร จะเป็นงู
พ่อไปช่วยแมน
จะเป็นงูเขียวเหรอ
ไปช่วยแมน
ซูเปอร์แมน นึกยายนึกว่าเป็นงูเขียว เห็นใส่เสื้อสีเขียวไง เอาซูเปอร์แมน โอ้ซูเปอร์แมนก็ทำกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่นี่นี่ไง
อ๋อ มีรองเท้าซูเปอร์แมนด้วย แล้วเสื้อเป็นอะไรอ่ะ เสื้อเป็นอะไร
คิม
เสื้อก็เป็นซูเปอร์แมนด้วย โอ้โห น้องทันเก่ง เดี๋ยวก็เหาะได้แล้ว เดี๋ยวก็เหาะได้แล้วตอนเนี้ย เป็นงูเขียวแล้วเป็นอะไรวะทีเนี้ย ฮะ เป็นซูเปอร์แมนเหรอ
ไป ไปงัด
เออ เป็นซูเปอร์แมนเหรอ เป็นอะไรนะ เอาอะไรเข้าเสื้อนะ เอาเอาเอานี่เอา ดูสิเนี่ยอะไรเข้าเสื้อ น่ะ เล่นไปทั่วแล้วงูเขียว เห็นเป็นงูเขียวชัดๆเลย
ยังมีมุม
ใยแมงมุม โอ้โห ชักใยแมงมุมด้วย โอ้โห จะชักใยแมงมุมด้วย โอ้โห เก่งจัง ลูกพ่อเอนี่เก่งจังเลยนะ
กระโดดน้ำ
เออ ถ้ากระโดดน้ำ ถ้าไงกระโดดน้ำอ่ะ ถ้าไงกระโดดน้ำ โอ้ งั้นเหรอ ถ้ากระโดดน้ำทำงั้นเหรอ
ใช่
ซูเปอร์แมนกระโดดน้ำเหมือนกันเหรอ ฮะ ซูเปอร์แมนโดดน้ำเหรอ ฮะ โอ้ ซูเปอร์แมนเป็นลมแล้ว ซูเปอร์แมนเป็นลม ซูเปอร์แมนเป็นลม ว้า ซูเปอร์แมนเป็นลมแล้วกระโดดที่ โอ้ย ซูเปอร์แมนหรืองูเขียววะเนี่ย ฮะ ซูเปอร์แมนหรืองูเขียวนอนเป็นงูเขียวแล้ว